Hi student สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้หน้าตาครูดิวแปลกไป เพราะว่าวันนี้ครูดิวก็มีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมให้พวกเราทำอีกแล้วค่ะ เรื่อง building เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนของเราเมื่อวานเราได้เรียนเกี่ยวกับ type of different house ไปแล้วนะคะ ว่าบ้านเนี่ยมีหลายประเภท นอกเหนือจากที่เรารู้เนี่ยมันมีหลายประเภทเลยนะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีบ้านอยู่เขาก็ไปอยู่ในถ้ำนั่นเองไปขุดตามรูเขาอยู่นะคะ แล้วก็พัฒนาการมาเป็นบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูดิวจะให้เราดูเกี่ยวกับว่าบ้านเนี่ยมีหลายชนิดมากเลย มีปัจจุบันเนี่ยมีชนิดบ้านเป็นบ้านอะไรบ้างนะคะ building material แล้วใช้อะไรสร้างบ้านบ้าง ถ้าใช้อะไรสร้างบ้านแล้วมีความคงทนถาวรอย่างไรในแต่ละชนิดของบ้านนะคะ มาดูหัวข้อแรกค่ะ building material นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไร วัสดุในการสร้างบ้านนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างบ้านนะคะ material คือวัสดุนะคะ วัสดุในการสร้างบ้านของเรามีอะไรบ้างนะคะ เป็นบ้านไม้ บ้านอิฐ บ้านปูนนะคะ เหล่านี้เลยนะคะ What's a house made of นะคะ made of ก็คือสร้างจากอะไรนะคะ สร้างจากนะคะ made of คือสร้างจากนะคะ บ้านสร้างจากอะไรได้บ้างนะคะ อันที่หนึ่งเลย house can be made of wood. Wood, what does mean wood? Wood คืออะไรเอ่ย ไม้นั่นเองนะคะ สร้างจากไม้ค่ะ บ้านไม้ก็จะประมาณนี้เลยสวยงามนะคะ บ้านไม้นะคะ ก็จะพบเห็นตามป่าตามเขาเนาะเพราะว่าไม้มันหาง่ายนะคะ แต่จะมีไม้บางประเภทที่เป็นไม้ต้องห้ามนะคะ ไม้พยุง ไม้สักทองอะไรพวกนี้คะถ้ามาสร้างจะโดนจับนะคะ ฉะนั้นใครที่จะสร้างบ้านจากต้นไม้เนี่ย กรุณาศึกษาด้วยนะคะว่าไม้อะไรใช้ได้นะลูกนะ ต่อมา house can be made of brick. Brick คืออะไรคะ brick เจ้าอิฐนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่บ้านเราก็ก่อสร้างด้วยอิฐนะคะ สร้างก่อสร้างให้อิฐมั่นคงก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยฉาบด้วยปูนนะคะ นี่ค่ะ บ้านที่สร้างด้วยอิฐเท่มากเลยนะคะ เป็นบ้านสไตล์ยุโรปนะคะเป็นแบบ country country หน่อยอยู่ตามชนบทนิดนึงนะคะ ครูดิวชอบมากเลยครูดิวว่ามันมีความคลาสสิก แล้วก็ตัวบ้านดูเย็นๆยังไงไม่รู้สีมันทำให้ดูเย็นตานะคะ House can be made of stone. ทุกคนรู้จัก stone ค่ะ stone คืออะไรเอ่ย หินนั่นเองนะคะ สร้างจากหินแน่นอน ถ้าบ้านสร้างจากหินเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากแล้วต้องมีความเย็นแน่เลยเพราะหินมันเย็นใช่ไหมคะ นี่เลยบ้าน stone นะคะในแถวบ้านเรานี่จะอยู่ตามเขาใหญ่เนาะตามชนบทที่อากาศดีๆ นิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะ straw straw นะคะเรียกออกเสียงว่า straw straw คือหญ้าฟางนะคะ ก็คือฟางนั่นเองฟางก็คือฟางข้าวนะคะ ที่เขาเกี่ยวข้าวมาแล้วนะคะ มันเป็นเศษหญ้าของข้าวเนาะต้นข้าวนั่นเองเนาะเป็นเศษหญ้าของต้นข้าว มาเก็บทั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 บไว้นะคะ จะได้บ้านฟางแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ บ้านฟางนะคะ ก็จะทำหลังคาเป็นฟางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะต่อมาคอนกรีตค่ะ คอนกรีตก็คือปูนนั่นเองนะทำจากปูนซึ่งบ้านเราส่วนใหญ่ตอนนี้ทำจากคอนกรีตนั่นเองนะคะ concrete concrete นะคะ โอเคค่ะ บ้านที่ทำจากคอนกรีตส่วนใหญ่จะเป็นตึกนะคะ เพราะว่าน่าจะมีความคงทนถาวรมากๆเป็นตึกเป็นบ้านเรือนนะคะ ในสมัยนี้และ glass ค่ะ glass ก็คือ กระจกนั่นเองค่ะทำจากกระจกค่ะบ้านที่ทำจากกระจกนะ ก็จะมีความโปร่งใสนะคะ มองสบายแต่ว่าถ้าไม่มีเขาเรียกอะไรต้นไม้เยอะเนี่ยมันทำให้บ้านร้อนนะคะ นี่เลยนะคะ เป็น glass house นะ เป็น glass house ก็คือบ้านกระจกนั่นเองนะคะ สวยงามค่ะ แต่ต้นไม้ต้องเยอะนิดนึงอากาศต้องเย็นนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราเป็นบ้านกระจกเนี่ยโหร้อนแย่เลยนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะ House can be made of paper. Paper คือ กระดาษนั่นเองค่ะ ลูกบ้านทำจากกระดาษอยู่ได้จริงไหมเด็กบอกหน่อยว่าอยู่ได้จริงไหม อยู่ได้ไม่จริงนะคะส่วนใหญ่จะเป็นบ้านตุ๊กตาหรือบ้านที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ paper นั่นเองนะ Which you think is the best building house and why? เขาถามว่าเด็กๆคิดว่าบ้านแบบไหนดีที่สุด the best นะคะ ดีสุดเลย ดีที่สุดเลย บ้านที่ทำจากอะไรดีที่สุดเพราะอะไรนะคะ เพราะอะไรทำไมถึงดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทำไมถึงดีที่สุด ถ้าบ้านที่ทำจากไม้นะคะ ถ้าบ้านที่ทำจากไม้จะเป็นยังไง very strong แข็งแรงค่ะ บ้านมันจะแข็งแรงมากเลยนะคะ cheap cheap คือราคาถูกค่ะ look nice มันดูดีเหมือนที่คุณดิวบอกมันดูคลาสสิกดูดีนะคะ แล้วก็ natural ก็คือเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นธรรมชาติ บ้านที่ทำจากไม้นะ ข้อดีจะเป็นแข็งแรง strong cheap look nice แล้วก็ natural นะคะ นี่คือบ้านที่ทำจากไม้นะคะ ต่อมาบ้านที่ทำจาก brick brick ก็คืออิฐนั่นเองนะคะ แน่นอนมันจะต้อง very strong แข็งแรงเหมือนกันนะคะ keep water out นะคะ ก็คือไม่กักเก็บน้ำนะคะ keep your house warm นะคะ ก็คือไม่กักเก็บน้ำแล้วก็คือมันไม่ดูดน้ำอะทำให้บ้านแบบแข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นนะคะ ให้ความอบอุ่น บ้านที่เป็นอิฐให้ความอบอุ่น ฉะนั้นครูดิวเข้าใจผิดแน่เลย บ้านที่ทำด้วยอิฐเราต้องสร้างในเมืองหนาวนะคะ ถึงจะเหมาะสมเพราะว่ามันให้ความอบอุ่นนะ แล้วมันไม่ชุ่มน้ำด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ White stone นะคะ ถ้าเป็นบ้านแบบหินนะคะ very traditional มันเป็นแบบวัฒนธรรม มันดูขลัง มันดูแบบ อันนี้ traditional เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะลูกนะ มันดูขลัง มันดูแบบ เออ มีความแบบเป็นแบบ เออเขาเรียกอะไรอะดูขลังดูเก่าแก่อะไรอย่างนี้นะคะ Look very nice ดูดีค่ะ Find the stone anywhere มันหาง่าย มันหาได้ทุกที่เลย เจ้าหินเนี่ยมันหาง่าย เจ้าหินแบบไหนล่ะ ใช่ไหมคะ เดินไปก็เจอหินแล้วนะคะ หาง่ายเนาะ ต่อมาค่ะ ถ้าสร้างบ้านด้วย straw ก็คือฟางนั่นเองฟางของเรานะคะ good for the environment ดีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะอะไร เพราะฟางเนี่ยมันก็คือขยะเหมือนกันนะลูกนะ ถ้าเราไปทิ้งทับถมมันกลายเป็นปุ๋ยเป็นขยะ แต่ถ้าเรานำมันมานะคะ จากขยะนำมาเป็นสร้างบ้านซะเนี่ยมันก็ดีต่อสิ่งแวดล้อม Keep your house very warm นะคะทำให้บ้านอบอุ่นได้ด้วยนะคะ สร้างความอบอุ่นให้กับบ้านนะ เพราะมันดูดแสงอาทิตย์นะคะ There is lot of it and It is cheap นะคะ คือมันมีเยอะมากเลยนะคะสำหรับชาวนาที่เขาปลูกข้าวเนี่ย สิ่งเนี้ยมันควรจะเอาไปทำประโยชน์มากเลย เพราะว่าถ้าไม่ทำประโยชน์กันเราก็เผา เผาแล้วมันก็เป็นมลพิษต่ออากาศนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากแทบจะได้ฟรีเลยด้วยซ้ำถ้าใครเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเขาจะให้ไปเลยนะคะ คอนกรีตค่ะ สร้างจากคอนกรีตหนึ่งเลยมันราคา cheap ถูกค่ะ ราคาถูกมากนะคะ แล้วก็ strong แข็งแรงค่ะ แล้วก็ lots of can be made มันทำได้เยอะ มันทำได้เยอะหมายความว่ายังไง คือสร้างตึกเนี่ยมันสามารถสร้างได้หลาย ๆ ชั้นนะคะ ก็คือมันมีความแข็งแรงนั่นเองนะคะ โอเค นะคะ วันนี้ค่ะงานของเรามีหน้านี้เลยนะคะ ดูจากหน้านี้เดี๋ยวครูดิวจะส่งไฟล์ภาพให้ใครสะดวกปริ้นปริ้นถ้าใครไม่สะดวกปริ้นก็เขียนในสมุดได้แบบนี้ตกแต่งให้สวยงามแบบครูดิวได้เลยนะคะ Unit 7 Building ค่ะ เป็นเรื่องของหน่วยที่ 7 เรื่องการสร้างบ้านนะคะ เรื่องสิ่งก่อสร้างนะคะ เขียนชื่อค่ะ name ค่ะ ใส่ชื่อตัวเองนะคะ แล้วเขียนเลขที่ตรงนี้เลยนะคะ Directions ค่ะคำสั่งนะคะ ให้เราทำอะไรนะคะคำสั่งวันนี้นะคะ draw วาดภาพแน่นอนให้วาด and tell your house made of นะคะ วาดภาพและบอกทีว่าบ้านของพวกเราเนี่ยทำจากอะไรนะคะ วาดฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น my house นะคะ บ้านของฉันนั่นเองนะ บ้านของฉันวาดภาพมันเลยให้ชัดเจนนะคะ ว่าบ้านเราทำจากอะไร และบอกครูข้างล่างหน่อยดีว่า my house is made of ทำจากอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้นะคะ บ้านใครหลังคาเป็นฟางก็เขียน straw นะคะ แล้วก็สร้างด้วยคอนกรีตด้วยก็ได้ แล้วก็ wood มีหลายแบบนะคะ หลายอย่างใส่ได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ มากกว่าหนึ่งนะคะ มากกว่าหนึ่งอย่าง โอเคไหมสร้างได้มากกว่าหนึ่งอย่าง เพราะบ้านคนอื่น บ้านบางคนอาจจะสร้างได้หลายแบบหลายอย่าง อันนี้ก็คือใบงานของวันนี้ค่ะ ซึ่งจบบทนี้แล้วครูจะวัดผลจากการส่งงานของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในบทนี้มากน้อยเพียงใดนะคะ โอเคนะ วันนี้ครูดิวก็ขอฝากใบงานไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาครูดิวจะส่งอันนี้ให้เป็นด้วยนะคะ แล้วก็ใครสะดวกปริ้นก็ปริ้นนะคะ ใครไม่สะดวกปริ้นก็เหมือนเดิมค่ะ สามารถลงในสมุดตกแต่งให้สวยงามได้ ส่งงานกันได้นะคะ See you bye.